สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ มี สอง ชิ้นเป็นของ flash sale หนึ่งบาท แล้วก็อีก สอง ชิ้นเป็นของลดราคาค่ะ มาเริ่มแกะจากชิ้นนี้กันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะ ใบนี้ปอยซื้อตอน flash sale เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จะเป็นสีฟ้าตุ่นๆนะคะ สีสวยถูกใจเลยค่ะ ทีนี้ลองแกะดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านในกระเป๋าจะมีสองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ด้านหน้ามีเป็นช่องซิปเล็กค่ะ อันนี้ก็มีช่องเยอะดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ iPad Air ห้า ของปอยให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ลองใส่ iPad Air ห้า ไว้ด้านในนะคะ ฝั่งนี้ก็ใส่ได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายอันนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่เป็นคีย์บอร์ดดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด logitech k สามแปดศูนย์ นะคะ ค่ะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองรูดซิปปิดดูค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้ทั้ง iPad แล้วก็คีย์บอร์ด รูดซิปปิดได้ปกตินะคะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ลายก็น่ารักถูกใจค่ะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมากันนะคะ อันนี้จะเป็นขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นขาตั้งมือถือรูปเก้าอี้ค่ะ อันนี้ปอยซื้อมาราคาแค่ สิบห้า บาทนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เราจะต้องเอามาประกอบเองนะคะ ใส่ตัวพนักพิงเข้าไปนะคะ แล้วก็ต่อขาเก้าอี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประกอบไม่ยากนะคะ ประกอบออกมาก็ดูน่ารักดีเลยค่ะ แข็งแรงดีไม่งอนเงียนด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเอามือถือมาวางให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็วางได้หลายระดับนะคะ วางได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้งเลยค่ะ อันนี้ก็น่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ วางลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็น่ารักดีแถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ เด็กๆจะเอาไปเป็นเก้าอี้ตุ๊กตาก็ได้ค่ะ อันนี้ปอยชอบนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีกสองชิ้นจะเป็นของ flash sale หนึ่งบาทนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นที่คาดผมแบบมีเพชรที่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ดูสวยน่ารักดีเลยนะคะ ที่คาดผมแบบนี้เอาใส่ไปงานดีเลยนะคะ พวกงานแต่งงานก็โอเคค่ะ ไม่ต้องทำผมเยอะนะคะ แค่ใส่ที่คาดผมอันนี้ก็ดูสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ราคาหนึ่งบาทถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นของ flash sale หนึ่งบาทเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นรองเท้าซิลิโคนดูสวยน่ารักดีเลยค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ที่ปอยใส่จะเป็นไซส์สามสิบแปดนะคะ พอดีปอยเห็นมีไซส์ที่ปอยใส่เหลืออยู่ก็เลยสั่งมาค่ะ เป็นสีม่วงก็ดูน่ารักสดใสดีนะคะ อันนี้หนึ่งบาทก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ